Det är lite grönare här än hemma.
ตอนนี้รถไฟกำลังมาค่ะ ติดไฟแดงรถไฟ ทางไหนเนาะ
นั่นแหละ
น่าจะเป็น
Där kommer.
ปูนมาแล้ว รถไฟจะไปไหน Vart ska tåg, älskling?
Ja,
Göteborg?
Jag har faktiskt inte en aning om.
ได้แวกเฮน่ะ
Ja, men
อ๋อมีคนขึ้นคนลง
เข้าไปดูใน Google
Älskling, Västtågen står det där.
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว tåg ขี้เกียจเถียงกับผัวมากเลย น่าเบื่อมาก
Älskling.
ไปกันต่อลุยค่ะ Vänta lite, min man.
Ja, nu har jag väntat klart.
โอเค
Det går till มาได้พี่ต้อ
เหรอ
ก็ลง
นี่
ป้ายนี้ไง
ใช่ แต่ว่าตรงที่ Naturen มันมี tåg ผ่านเลย ตรง tåg เลย ถ้าจะมาแต่ว่าเรามาตรงที่เราเก็บน่ะ มันไม่มี
ใช่นี่ตรงนี้เต็มเลยพี่ต้อลำคลอง
สถานที่แบบเก่าแก่ สวยงาม
Om 300 meter, sväng höger.
อายุเป็นร้อยปีเลย
เออต้นไม้สวยมากเลยเนี่ย
Sväng höger.
Då får ni vara med.
Du inte lyssna på oss, älskling. Vi bara vad säger här att ล่ำเลิก fin här, mycket fin.
Med Thomas en gång. Tänker detsamma.
ถึงอุทยานกระเทียมป่าแล้วนะคะ ตรงนี้อุทยานกระเทียมป่านะคะ ตอนแรกเราไปเก็บที่กระเทียมป่าอีกที่หนึ่งที่เก็บได้นะคะ แต่ที่นี่ตรงนี้ไม่สามารถเก็บได้นะคะ แต่เราพาทุกคนมาเที่ยวอุทยานนะคะ ตรงนี้จะสวยมากนะคะ ทุกคนสวยจริงๆวิสิปปะออกมา มันเป็นบรรยากาศสดชื่น แล้วก็มีอะไรที่แบบว่า สวยงาม Naturen อุทยานนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้เรามีเวลามากันค่ะกับมาดามบ้านนานะคะ แล้วก็สามีโต้ก็เป็นคนโชเฟอร์เหมือนเดิมนะคะ ไปค่ะ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากเป็นร้อยๆปีแน่เลยค่ะทุกคน เราจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ เดินชมธรรมชาติด้วยกัน ก็มีเขาพากันมา มากมายหลายคนนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางตรงนู้นจะเป็นทางรถไฟนะคะ ทุกคนรถไฟจะวิ่งผ่านตรงนี้ ถ้าใครจะนั่งรถไฟมาจากคอสตาก็มาได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ นะคะ ก็รถไฟผ่านตรงนี้นะคะ เราก็จะไป ดูข้างบนเดินเที่ยวบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ นู่นมาดามบ้านนาอยู่ตรงนู้นนะคะ ไปค่ะ เราจะพาทุกคนปีนเขาขึ้นไปตรงนู้น ไปปีนเขาตรงนู้นนะคะ ปีนเขาขึ้นไปตรงนู้น จะเป็นหินสวยมีบันไดขึ้นไปด้วยนะคะ ทุกคน ตรงนู้นค่ะ หินจะสวยเป็นชั้นๆเลยค่ะ ไปค่ะ เราไปกันค่ะ ลุยกัน ไปกันค่ะ ไปเที่ยวกันนะคะ ทุกคนเดินเที่ยว อุ้ย <laughs> บรรยากาศชมบรรยากาศไปกับเราค่ะ ตรงนี้คืออุทยานกระเทียมป่าค่ะ ทุกคนอุทยานกระเทียมป่า เมืองอะไรนะที่รัก Vad heter den ställen
Kinnekulle, Munkängarna.
โอเคค่ะ นั่นแหละค่ะ ตามนั้นนะคะ สามีต้อบอกตรงนั้น ดูค่ะ ข้างในตรงนั้นจะเป็นป่ากระเทียมทั้งนั้นนะคะ ไม่ใช่หญ้านะคะ ทุกคนไม่ใช่หญ้านี่คือป่ากระเทียม หินตรงนั้นจะเป็นชั้นๆ สวยมากมาก
Vad är det för träd?
Royal Inter
Bok.
Bok
Ja.
หอสามีต้อบอกว่าต้นรู้ไหมว่าต้นไม้นี่ชื่ออะไร bok นะคะ เขาบอกว่าอย่างนั้น ที่รัก vänta jag ska titta den ไปดูตรงนี้ค่ะทุกคน
Fram i 10 nu då.
ดูหินตรงนี้นะคะ ทุกคน เป็นชั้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 นเลยค่ะ สวยงามสุดๆค่ะ แถบบ้านต้อจะไม่มีนะคะ ตรงนี้จะเป็นหินแบบ เป็นชั้นสวยงามมาก จะมีแค่ตรงนี้นะคะ
โอ้
ทึ่งเลยน่าทึ่งมาก
ดู natural stone
Vad sa du?
Natural stone or the old building or only stone?
Det ser ut att bara vara sten, för det är terrasserat.
อ่าฮะ
Kalksten är terrasserad.
อ่า
Det är sedimentlager om vi säger så.
เป็นชั้นหินที่ตัดตามธรรมชาตินะคะ
Ja, det här är väl troligtvis de har samlat upp vatten eller någonting bara där.
อ๋ อ
I den där cementgrejen där. Men det andra är ju vanligen terrasserad sedimentlager.
ได้ชมประวัติศาสตร์ของ สวีเดนด้วยนะคะ ชั้นหินเป็น
Du ser det går ju på hela vägen. Du ser
เดี๋ยว
hela den åsen här.
เหรอทับซ้อน <laughs> ได้ยินเสียงไหมมันทับซ้อนเป็นชั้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 นไปแล้วมันถูกกัดกร่อนด้วยน้ำเซาะนะคะมันก็เลยเป็นธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้เป็นพันๆปีที่ผ่านมาและก็แปลเป็นภาษาไทยในช่องต้อหล่าพาเพลินสวีเดนไปรับชมกันนะคะ สวยมาก
ก็สามีเป็นคนพูด svenska และมาดามก็แปลเป็นภาษาไทย
แปลเป็นไทยให้ฟังตามนั้นเลย
เรา เราก็เป็นคลิปที่ดีมากที่แบบว่าทำให้ทุกคนเห็นว่าของเราจะสวยงามมากที่สุด
Så är det. Snälla älskling.
มิกเกฟีนอ่ะทูมัสเขาชอบแบบว่า บรรยายเพราะเขาชอบ naturen แล้วก็กามมากเกยยา
I slutet på maj, början på juni här, så är det kritvitt utav när ramslöken blommar och så luktar det vitlök över hela bygden.
มาเดี๋ยว แปลให้ฟัง
เอาแปลทีเนี้ย
ดอกกระเทียมจะเริ่มบานในเดือนมิถุนายน ตรงนี้จะขาวเต็มผืนไปหมดเลยนะคะ แปลจากภาษาสวีเดนนะคะ แล้วต้นไม้จะเขียวและเริ่มเปลี่ยนสีบางที่สวยมาก มาชมกัน
ค่ะ ค่ะเรามีไกด์
เดือนมิถุนายน
มาด้วยแล้วก็คนพูด เป็นภาษาสวีเดนให้เราฟังบรรยายให้เราฟังแล้วก็มาดามบ้านนาก็จะแปลเป็นภาษาไทยให้ทุกคนฟังอีกทีนะคะนี่แหละค่ะชีวิตของเราถ้าไปด้วยกันก็ประมาณนี้
สวย มากเลยยะ
Och de här som blommar ju ute. De är många, många hundra år gamla.
อืม Hur många hundra år โอ้ nära 1000
Gissningsvis, nej, 300, 400, 500 år.
โอ้ย
Någonstans.
ป่าตรงนี้นะคะ มีอายุ 300 ถึง 400 ปีไม่ต่ำกว่านี้
Sen så har vi det har gått förbi en massa stora bokar. De är släta i barken. De är också stora och gamla och fina. Men ek är det här.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะวันให้ชมสั้นๆนะคะ เพราะว่าวันน่ะรีบวิ่งตามเขามาว่า
นี้เขาจะเขียนไว้เลยนะคะ naturen นะคะ naturen แล้ว ตรงนี้ห้ามเก็บ plocka ramslök ห้ามเก็บกระเทียมป่าหรือว่าทุกอย่างที่เกิดในบริเวณนี้เขาห้ามเก็บเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะ
Så det är en annan skog.
อ๋อ เราจะข้ามไปตรงนี้นะคะตรงนี้จะมีบันไดขึ้นนะคะ ข้ามไปตรงนี้ น้ำใสมากค่ะทุกคนน้ำใสจริงๆ ไปที่ละ
En
คุณมาเที่ยวด้วยเหรอคะ
ป่า กระเทียมป่าส่วนใครที่ไม่เก็บ กระเทียมด้วย ห้ามมาชมดูคลิปอย่างเดียวเพราะว่ากลิ่นกระเทียม
ไปค่ะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวตรงนี้ค่ะ ก็ครั้งนี้ก็อาศัยมาดามนะคะ เป็นล่ามแปลให้ต้อนะคะ เป็นล่ามแปลที่แบบว่าทุกคนก็จะได้รู้ว่าอะไรคือความหมายที่แท้จริงนะคะ เพราะว่าต้อจะไม่สามารถแปลได้ เท่าไหร่นะคะ ต้อไม่ค่อยเก่งภาษา ดูสิคะทุกคน สวย Vad är det ที่รัก
Jag har försökt läsa den skylten, eller den stenen, men han är för söndervittrad.
อ๋อ ไป โอ้ พาทุกคนเที่ยวธรรมชาติของ Sweden นะคะ ซึ่งตรงนี้ต้อก็ไม่เคยมาเป็นครั้งแรกที่มากันนะคะ เป็นครั้งแรกที่มาตรงนี้ คือ สวนอนุรักษ์นะคะ ไปค่ะ เราขึ้นเที่ยวชมกันที่รักโกขึ้นก่อน มาดามโกดิพี่ถ่ายให้
มีวิ่งเก็บต้นด้วย ว่ามันสวยแต่มันเหนื่อย
เดินขึ้นเขาก็เหนื่อยนะคะ ทุกคนก็ ไปชมกับต้อไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ ดูค่ะ เขาจะมีที่ให้ไป เราก็จะต้อก็กับสามีจะพาทุกคน อู้ตรงนู้นบ่อยเด้
Stenbra.
เราจะพาทุกคนเที่ยวชมบรรยากาศ ตอนนี้ใบไม้ก็ยังไม่ได้ขึ้น ใบไม้ยังไม่ได้ ออกมาเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้ปลงเนาะค่ะ ก็เลย ดูเป็นต้นไม้เหมือนต้นไม้แห้งๆ แต่ก็ไม่ใช่นะคะ ทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้เขาไม่ให้เก็บ แม้แต่ ต้นไม้ที่ล้มหักตาย เขาไม่ให้เก็บออกเลยนะคะ ทุกคน เพราะนี่เป็นอุทยานนะคะ อุทยาน เขาไม่ให้เก็บเขาคือปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติเลยนะคะ ก็ เดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะคะ พาทุกคนเที่ยวชม บรรยากาศให้สมแก่ใจที่อยากมานะคะ ทุกคน อยู่ไกลมากแต่เราก็ดั้นด้น หาความสุขให้กับทุกคนดูแล้ว เราก็มีความสุขด้วยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขด้วย แต่การเดินเขาครั้งนี้ต้อก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่า น้ำหนักของต้อหลังจากกลับมาเมืองไทยมาก็ขึ้น 60 กิโลแล้วนะคะพี่น้อง โอเคค่ะ ไปกันเรื่อยๆค่ะ
จะปีนไหม
ไม่
ปีนหรอกทำลายธรรมชาติ
ไม่ได้ปีน แต่ความสวยงามของธรรมชาติมันทำให้เราทึ่งไง ทำให้เราทึ่งแล้วก็สวยงามสุดๆ ดอกไม้สวยมากค่ะทุกคน ต้อยังไม่รู้จักชื่อนะคะ เพิ่งเคยเห็นค่ะแบบนี้ค่ะ